สวัสดีครับ วิธีการใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Clicknic นะครับในการปรึกษาแพทย์นะครับ พบหมอออนไลน์ หาหมอออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ว่าไม่หนักหนาสาหัสถึงกับอันตรายใดๆนะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับผม เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วครับ ก็คือเมนูแรกนะครับ เราให้กด ที่โทรศัพท์ไอคอนโทรศัพท์นะครับ ผมก็คือตัวนี้จะเข้าสู่การเริ่มต้นของปรึกษาแพทย์นะครับ ก็คือขั้นตอนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 เมนูด้วยกันนะครับ ก็คือปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ หรือจะเป็นนัดหมายแพทย์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็คือ ถ้าเราต้องการปรึกษาแพทย์กดทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือกดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ เป็นการปรึกษาทันทีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามคัดกรองเบื้องต้นนะครับสำหรับการปรึกษาแพทย์นะครับ อาการผิดปกติที่เราเจ็บป่วยมานะครับไม่ว่าจะเป็นผิดปกติกับเกี่ยวกับหูนะครับ กับตานะครับ ระบบสืบพันธุ์นะครับ หรือว่าระบบประสาทนะครับ หรืออาการผิดปกติอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ปรึกษาได้นะครับ แล้วก็อาการติดเชื้ออื่นๆนะครับ ก็จะมีปรึกษาได้เช่นกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแยกย่อยอีกต่อไปนะครับผม แล้วก็ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับ ก็คืออาการแพ้ยาอาหาร แล้วก็อาหารเป็นพิษนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ เลือกหัวข้อที่เราต้องการปรึกษานะครับ แล้วก็ทำการกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับผม มาถึงขั้นตอนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการระบุอาการเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นอาการเกี่ยวกับอะไรนะครับ ที่เราเจ็บป่วยมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับที่เป็นนะครับ ก็คือ เลือกได้เลยนะครับ ก็คือ 1 วัน 2 วันนะครับ ก็คือเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับผม แล้วก็รูปภาพถ้ามีนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอาการที่บ่งบอกนะครับ ก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะไม่บังคับครับผม จะถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้นะครับสำหรับเจ็บป่วยนะครับผมต่อมาก็คือว่าเป็นการระบุข้อมูลเกี่ยวกับ แพ้ประวัติแพ้ยานะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปด้วยครับ ถ้าไม่มีก็ใส่คำว่าไม่มีไปนะครับ แล้วก็โรคประจำตัวก็ใส่ไปด้วยนะครับ ไม่มีก็ใส่ไม่มีครับผม แล้วก็ยาที่ทานหรือใช้เป็นประจำนะครับ มีหรือไม่มีก็ใส่ไปด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับหมายเหตุนะครับว่าประจำวันนะครับว่า2ตัวนี้นะครับก็คือ2ตัวเลือกนะครับ ถ้ามีก็ ติ๊กเลือกไปนะครับผม แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับผม ถึงเมนูต่อมานะครับ ก็จะขึ้นอัตราค่าบริการนะครับ เป็นค่าบริการปรึกษาแพทย์นะครับ เป็นอัตราค่าบริการเบื้องต้นนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถชำระโดย กรมธรรม์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัดบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ก็คือว่าหากชำระค่าบริการผ่านกรมธรรม์นะครับ ตรงนี้ก็จะ ทางประกันสุขภาพที่ร่วมกับทาง Clicknic นะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าคำปรึกษานั่นเองนะครับผมถึงเมนูต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการค้นหาแพทย์แล้วนะครับตรงนี้ก็ คือระบบก็จะให้รอประมาณ 3-15 นาทีนะครับตรงนี้ก็ สามารถ ปิดแอปพลิเคชันได้นะครับตรงนี้ถ้าคือแพทย์มาเมื่อไหร่ก็จะมีระบบแจ้งเตือนมานะครับเพื่อเริ่มการปรึกษาเกี่ยวกับแพทย์ได้ทันทีนะครับผมตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับก็คือว่าการใช้บริการของ Clicknic นะครับไม่ใช่การวินิจฉัยโรค แต่เป็นเพียงการให้คำแนะนำตามหลักการแพทย์เท่านั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะรอ จนกว่าแพทย์จะมาก็ได้นะครับหรือจะกดยกเลิกขอคำปรึกษาก็ได้เช่นกันนะครับผม เมื่อแพทย์มานะครับก็จะเป็นการวิดีโอคอลพูดคุยกันปรึกษาผ่านวิดีโอคอลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแพทย์นะครับแล้วก็ชื่อแพทย์นะครับที่มาพูดคุยกับเรานะครับผม แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ สั่งยานะครับแล้วก็เลือกรับยาสถานที่นะครับจัดส่งให้ถึงบ้านได้ครับผมแล้วก็ กดบันทึกนะครับตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการปรึกษาแพทย์ทางออนไลน์นะครับผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน Clicknic นะครับผม ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ